สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสวchannel ครับไสวchannel มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส มา บ้านของเบิกทรัพย์นาคีนะครับเนาะเบิกทรัพย์นาคีเพราะว่าเจยศเพิ่นสีมาล่ำบวงสรวงเรือล่ำ แก้บนให้กับแม่ย่าปทุมมาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้นำเครื่องบวงสรวงมาต่างๆมาครับนี่ครับเครื่องบวงสรวงมานะครับเนาะมา ถวายแก่ เจ้าแม่ปทุมมา เพิ่นก็มีโชคมีลาภนำนะครับเพิ่นมาขอบนเอาโชคเอาลาภนะครับเนาะเพิ่นก็ได้ไปหลายแสน เพิ่นก็เลยมื้อนี้ เป็นวันพระเนาะครับเนาะเพิ่นก็เลยได้มาร่ำบวงสรวง ขอแก้บน แล้วก็พร้อมที่ขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ ปทุมมาเฮาเนาะครับเนาะ ไปพร้อมๆกัน บัดนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็สิได้ร่ำบวงสรวงนะครับเนาะบัดนี้เฮาก็ไสวchannel ก็สิพาเข้าไปชมการรำบวงสรวงของ เจ้าแม่ เจยศนะครับเนาะบวงสรวงให้เจ้าแม่นะครับเนาะเจยศก็สิรำบวงสรวงครับเพิ่นว่าเพิ่นรำบ่เป็นนะครับไปสิพาไปเบิ่งเพิ่นสิรำเป็นบ่เป็นเฮาก็ติดตามชม ต่อไปนะครับว่าเพิ่นสิรำงามบ่งามนะครับเนาะไปไสวchannel สิพาไปครับติดตามไปครับติดตามไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ค่ะ วันนี้เจยศมาหยังก็ค่ะมื้อนี้อยากให้อธิบาย FC ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ อันมานี่ล่ะมาอัน บนปู่กับย่าเพิ่นไว้นะถ้ามีโศกมีไส้ก็สิมาแก้บนเพิ่นสินะก็เลยได้มามันได้อีหลีจังซี่นะ
ได้อันตัวใดค่ะ
ได้อัน27ไหมคะ
ได้27
ค่ะได้27ค่ะ
7คือ72
สามตัวถือ
72หรือ27นี่
72
ค่ะได้โตด
โอ้ได้สามตัว
โอ้ได้สามตัวพุ่นน่ะป้าโตโอ้คือสิโศกสิหมานได้คือสิได้หลายเนาะครับเนาะ
อันได้หลายอยู่ค่ะ
โอ้สาธุสาธุสาธุดีใจนำดีใจนำ
ดีใจน้ำเนาะผู้โชคดี บัดนี้มื้อนี้เจ๊ยศบนหยังไว้ค่ะ
อันบนล่ำเพิ่นไหมค่ะ
โอ้ค่ะมาล่ำมา
จ้า
มารับแก่บนเนาะ
ค่ะ
สิขอเพิ่นใหม่บ่ค่ะ
จ้าสิขอไม่สิขอพรจากปู่จากย่าไหม
ทางช่องขออันไปฝาก FC นำเด้อได้ตัวใดก็ได้
ถ้าเบิ่งเอานะคะ
เจ๊ยศมันสิมาล่ำแก้บนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเจ๊ยศหลายๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นของพระเนาะค่ะเนาะเจ๊เพิ่นมาขอพรได้นะคะบ้านนาคีนะคะ
มันทานาคาธิบดีพ่อปู่ศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ
บ้านนาคีเพิ่นก็สิรับงานรำบวงสรวงจัดโต๊ะบวงสรวงพร้อมนะคะ
กายวาจาจิตตังอหังวันทานันทนาคีพญาศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิ
โอ้ดาบ
สาธุสาธุ โอ้ย เอาไหมเอาไหม
ดาบ
เดี๋ยว กดออกก่อนยังค่อยตัดออกเอา
ตัดเอาก่อน
กดออกก่อนกดว่างก่อน ไปเรื่องของถ้ำ
อืม
เอานี่นะคะก็เป็น
ทำไมเราไปว่าดาบเมื่อกี้นี่
ของพระนะคะบ้านนาคีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้มาขอพรอยู่นี่แล้วเพิ่นสำเร็จเพิ่นได้ถึง3ตัวเนาะค่ะ
ผมอุตส่าห์บ่ปากแล้ว
อันนี้เพิ่นก็สิมาแก้บนเนาะค่ะเนาะ ค่ะทางบ้านนาคีก็รับงานบวงสรวงงานรำพร้อมนะคะ
อันนี้ก็เป็น สถานที่คือเป็นที่ส่วนบุคคลเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดอยู่ในห้องพระบ้านเพิ่นเพิ่นก็เคยมีโชคลาภผู้ใดที่มาขอบวงสรวงหรือมาขอโชคขอลาภก็โชคลาภก็บังเกิดกับ ผู้ที่มาขอเนาะครับเนาะก็ได้ตามๆกัน
เสี่ยงธูปนำเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็ได้ทั้งหลายนะครับเด้อเอาอันนี้เราก็เบิ่งไปนะครับเนาะ
เสี่ยงธูปนำเนาะค่ะเนาะ เพื่อ ปู่กับย่าเพิ่นให้
อันนี้ก็นาคีเพิ่นก็สิ จุดธูปเนาะครับว่าจุดธูปเสี่ยงทายไปพร้อมกับสิการมีการรำบวงสรวงต่างๆพร้อมกับอยู่ในห้องอันนี้เป็นห้องพระส่วนตัวนะครับเด้อเป็นห้องส่วนบุคคลของเพิ่น
เสี่ยงทายไว้เนาะค่ะเนาะ
ผู้ที่มามีโชคลาภก็มาขอโชคขอลาภแล้วก็มาแก้บนด้วยการรำบวงสรวงครับบ่แม่นเป็นสถานที่เปิดนะครับเป็นสถานที่ปิดเพิ่นก็อยู่ในบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นอนุญาตให้เฉพาะผู้ที่มาขอโชคขอลาภได้เท่านั้นครับ มาขอโชคขอลาภ ได้สำเร็จแล้วเพิ่นก็มาแก้บนด้วยการรำบวงสรวงหรือว่า แบบต่างๆตามรูปแบบที่บนเอาไว้เนาะครับเนาะเอาบาดนี้เราก็มารอติดตามไปพร้อมๆกันเด้อครับเด้อ
ก็ได้เสี่ยงทายธูปไว้
กล้องบ่ทันได้ปิด
สามารถติดต่องานรำได้เด้อจ้าเนาะผู้ใดสิติดต่องานรำก็ แอดไลน์มาได้เนาะค่ะ
ไปหลับไปครึ่งเลย
ค่ะเอา เข้าไปในห้องพระแล้วเนาะค่ะ
ตกใจหมดเลย
ค่ะเนาะ
ครับอันนี้ก็เป็น ที่แม่ยศเพิ่นมาบวงสรวงนะครับเนาะเด็ก ตัวแทตัวนั่นคือเพิ่นคือเป็นเลขธูปเพิ่นจุดไว้นะครับเด้อ หน้า นาคีเบิกทรัพย์นาคีเพิ่นจดไว้นะครับเนาะ ได้ตัวใดเนาะนาคีเนาะ
909ค่ะธูปเสี่ยงทาย
โอ้ 909ว่าซั่นครับบัดนี้909โอ
กำลังสิแตกเลยค่ะพ่อไว้อันฝากไทยเอากำลังสิหักเถิง
้ อ๋ออือฮึอือ ติมันสิหักอยู่บ่
<laughs> ถ่ายบ่ทันบ่ได้เด้ค่ะ
โอ้เอาพ่อไว้สิพาเบิ่งเลขธูปเด้อครับเด้อ
ค่ะเพิ่นมาแก้บนเนาะ
อันนี้เลขแก้บนของอัน
เฮาก็สิมาเบิ่งว่าเลขเพิ่นสิตรงกันกับเลขธูปบ่เนาะค่ะเนาะ
เจยศเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นได้ ในตัวนี้เนาะครับเนาะมาไปเบิ่งครับ
909นะคะเลข
เอาเบิ่งกันเนาะครับเนาะแม่น909หรือ989
909ค่ะ
เบิ่งคักๆดูมัน 989เด้นี่
มันแต กออกจากกันซื่อๆค่ะ
ติ เอ้าเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อเอาเบิ่งเอาเบิ่งไผเบิ่งมันเด้อครับตาเด้อครับเด้อ แต่เบิ่งนั่นว่ามัน909แต่ว่าเบิ่งในอันนี้มันเป็นรอยหักรอยแตกเนาะครับเนาะ ก็ว่ามันสิได้ตัวใด เอาคันสิเป็นแค่09อีหลีก็หักออก ขั้นที่เป็นเท่านั้นก็หักออกให้เหลือแต่09ตัวเดียว หรือก็0หักครึ่งนี่มันสิเป็นหยังล่ะครับ0หักครึ่งมันสิเป็น19ว่ะเอ้าคันเป็นจังซั่นเนาะครับเนาะก็ให้ เห็นนะครับเนาะบัดนี้พอไว้สิพาไปเบิ่งตัวเลขเจยศเพิ่นแนวทางของเพิ่นที่ได้มื้อนี้เนาะครับเนาะไปติดตามพอไว้ติดตามไสวchannel ไปครับไสวchannel สิพาไปอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ไสวchannel เลยนะครับเด้อ อันนี้คือเลขของเจยศเนาะครับเนาะเพิ่นได้มามื้อนี้ครับเพิ่นก็ เป็น ตัวเลขที่เพิ่นมาล่ำแก้บนแล้วก็ขอโชคขอลาภได้ ต่ออีกครับก็เป็นแนวทางนะครับเด้อเอาไปพิจารณาญาณการให้ไว้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้ออันนี้เพียงแต่ว่าเป็นแนวทางของเพิ่นซื่อเนาะครับเนาะ คือเพิ่นมาล่ำบวงสรวงมื้อนี้เพิ่นก็มาขอต่อครับ ได้ตัวนี้ไปนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ พอไว้ก็ไสวchannel ก็ได้ ได้ตัวเลขตัวนี้จาก ได้จากเลขตัวนี้จากเจยศนะครับเนาะเพิ่นมาล่ำบวงสรวงมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยล่ำเพิ่นก็ล่ำนะครับเนาะหลังจากทำ ชมพิธีการล่ำพิธีบวงสรวงเพิ่นกับโอ้ยอ่อนซ้อนครับเพิ่นล่ำบ่เป็นก็ล่ำงามขนาดเลยครับเนาะฟ้อนนะครับบ้านเฮาเอิ้นว่าฟ้อนงามนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆครับผม